พี่นาวคนไทยที่ไปทำงานในอิสราเอลเล่านาทีชีวิต รอดได้เพราะเสียงเห่าของสุนัขสุดที่รักที่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่มันยังเล็กๆ และยังบอกทิ้งท้ายอีกว่าขอบคุณเจ้าไบร์ทถ้าไม่มีเขาผมคงไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ สัญญาจะพาน้องกลับมาไทยด้วยกัน
ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
นับได้ว่าความผูกพันของทั้งคู่นั้นคือความห่วงใยจากเพื่อนแท้
หมาเห่า เบิ่งจับเจือ จังว่ากันเด้อจังว่ากันจะคุยกันจะคุยกัน
และเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ที่ผู้คนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ทำเอาหลายคนที่ได้เห็นถึงขนาดรับบริจาคเงินกันเพื่อที่จะนำตัวน้องกลับมาไทยให้ได้ และยกย่องเจ้าไบร์ทว่าในสถานการณ์หน้ามืดมนตอนนี้ยังมีความงดงามและความซื่อสัตย์ของเพื่อนรักสี่ขานี้อยู่ เป็นโมเมนต์ที่ตื้นตันใจจนบรรยายเป็นคำพูดไม่ได้ ล่าสุดพี่นาวก็ได้ออกมาอัปเดตว่าตอนนี้เจ้าไบร์ทอยู่กับนายจ้างของตน และเขาก็ได้ให้สัญญาว่าถ้าสถานการณ์ปกติ เขาจะกลับมารับน้องมาอยู่ประเทศไทยด้วยกัน
ที่เกี่ยวกับเรื่องพาน้องกลับนี่คือเขาปิดทำการหมดแล้วครับ กลับสองคนครับกับพี่ชาย แต่น้องไบร์ทนี่ไม่ได้กลับ น้องไบร์ทจะไปอยู่กับนายจ้าง นายจ้างจะมารับ
งานนี้ชาวเน็ตก็เบาใจไปสักหน่อย และพากันส่งกำลังใจให้เจ้าไบร์ทและคนไทยที่อยู่อิสราเอลปลอดภัยกันทุกๆคน
อยากกลับไปซบดินที่ที่เดิมบ้านเรา
และวันที่ สิบหก ที่ผ่านมาทูตไทยก็ได้พาแรงงานล็อตที่ สี่ กลับมาไทยอย่างปลอดภัย ท่ามกลางความดีใจของครอบครัวและเพื่อนคนไทยด้วยกันอย่างล้นหลาม
โปรดบอกฉันว่าโลกนี้มันยังไม่เลวร้ายเกิน
ถึงอย่างนั้นนายกของเราก็ไม่นิ่งนอนใจเหมือนที่ใครเขาว่า รายงานสถานการณ์อยู่เสมอและรับปากจะช่วยแรงงานไทยในอิสราเอลให้กลับมาหมดทุกคนภายในสิ้นเดือนนี้
สั่งการไปว่าให้พยายามหาเที่ยวบินเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้เที่ยวบินเพิ่มมากขึ้น แล้วก็พยายามอพยพให้หมด เจ็ดพัน คนให้ได้ภายในสิ้นเดือนนี้
ตัดภาพมาที่พี่ชายคนนี้เขาได้กลับมาถึงประเทศไทยอย่างปลอดภัย แต่งานนี้พ่อแม่บอกไม่ให้กลับไปแล้ว ชาวเน็ตแห่เรียกขวัญกันใหญ่ พร้อมบอกกลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวนะคะหนุ่ม
พ่อแม่ไม่ให้กลับไปแล้วผมบอกว่าไม่เป็นไรที่ผมอยู่ปลอดภัย แกก็ไม่ยอมนอนก็โทรตลอดแล้วครับ ใจหายครับ ก็เสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียแหละครับ
ขนาดเราไม่ใช่ญาติพี่น้องของเขา แต่เวลาได้เห็นภาพทุกคนที่อยู่ในอิสราเอลกลับมาแล้ว มีพี่ป้าน้าอารอรับใจก็ฟูขึ้นมาเลยล่ะค่ะหลังจากนี้ขอร่วมเป็นกำลังใจและหวังว่ารัฐบาลจะทำทุกวิถีทางเพื่อพาคนไทยกลับมาอย่างปลอดภัยด้วยนะคะ